ดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ ตอนนี้มาแล้วค่ะ เปิดงานทุ่งศรีเมืองงานประจำปีค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยแนวกิน ว้าว เยอะแยะมากเลย ของกินขนมน่าทานมาก อันนี้คือร้านอะไรอะ นี่ค่ะร้าน โอ้ พี่น้องเอ้ย
ทุกปีนั้นผมก็จะ
ใส่ซอสอะไรไหมหรือรวมลูกชิ้น
น่าทานมาก
ไปก่อนได้นะคะไปได้ได้เลยค่ะ
นี่
ไม่มีแย่จัง
อันนี้ของหมักค่ะพี่น้องค่ะ
เราเปลี่ยนหน้ากันได้
ขนม อลังการงานสร้าง
ลงไม่ได้
แล้วก่อนได้เลยจ้า10 บาท
น่าทานมาก
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานให้กล้องเลย เดี๋ยวเรายิ้มหวานยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน
โอ้โหขนม
10 บาททุกชิ้นเลยจ้าแล้วก่อนได้นะจ๊ะ รวมได้ทั้งร้านเลยครับพี่ แล้วเสร็จแล้วกินกันด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ ทีละ10 บาทเลยจ้า ก็แต่ขนมด้านนี้ได้นะครับ ก่อนได้นะจ๊ะ
อยากจะโป๊ละจ้า
โอ้โหน่าทานมาก น้องค่ะ น่าทานมาก สวัสดีครับ โอ้
ช่องใหญ่
โอ้โห ดูเห็นแต่เต้นเต้น
น่าทานมากค่ะ
ครับขออนุญาตจับหน่อยนะครับ
เต้น
<laughs>
โอ้เห็นแต่ในทีวีนะครับเมื่อเห็นตัวจริงตัวเป็นๆ
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักจังเลยนะคะสองคนนี้นะคะคิดถึงนะคะเนี่ย
<laughs> คิดถึงคิดถึง
ครับอยู่ดีมีแหง
นี่มาโกยเงินโดยเฉพาะ เป็นไงบ้าง
ขายรถก็ร่ำรวยพอแรงแล้วยังจะมาคุยอยู่นี่
มาทำหน้าที่ แต่ว่ามาไม่ได้หยุดร้านนะปีนี้
โอ้โห หอมมาก หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ
เด็กน้อยมันทำได้แล้ว
อ๋อก็
มีแต่ว่าตอนกลางคืนก็โอนเงินมา
เป็นนี่คือเรียกว่า มีเงิน
โอ้ ตลาดนัดก็เอาค่ะ พี่น้องร้านนี้ แบบที่กรุงเทพก็มีค่ะ
เงินเท่านั้นที่เราต้องการ
ปื้ยคือว่าสุดใจแหละ <laughs> ปากกติจีบ ขายดีมาก ตลาดนัดก็ขายดีค่ะ อยู่ที่กรุงเทพก็ขายดีอยู่กรุงเทพแถวไหนคะ
ค่ะอยู่ลาดพร้าว101แล้วก็บิ๊กสาขามีลาดพร้าว101หน้าวัดบึงนะคะ2หน้าอิมพีเรียลเวิลด์นะคะอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะคะบิ๊กซี3ตลาด80ตอนนี้มี3สาขาแล้วนะคะ
พี่น้องค่ะ
ตลาด 80ตลาดร่ำรวย
ร้านนี้นี่โพดโพยเหลียเด้อทั้งลูกทั้งเต้าพี่น้องเอ้ยลูกเต้าเพิ่นก็ขยัน เนี่ย
แต่ว่าแดนเดลมิดไม่ได้ไปแล้วนะคะ
เป็นโมอยู่
ไกล
เป็นโมตลาดนัดน้ำกัน แต่ตอนนี้เพิ่นมีกิจการหลายอย่างค่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอด
น้ำปากกระตินถีบดิ้นรน้
เอ ยเบิ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บค่ะ
ดิ้นรนค่ะดิ้นรนน้ำพริกกากหมูอร่อยมาก
อันนี้ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ
โอ้สุดยอด หอมหอมพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
เรื่องชิมสิ
ว้า
ชิมได้นะ
ยไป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 โอเคขายดีๆนะคะวัน
ได้เยอะๆเฮงๆปังๆนะเหรียญวิ่งเหรียญวิ่ง
ดูขนาดวันแรกนะพี่น้อง เดี๋ยวอันประมาณ เมื่อกี้ถุงกับเบิดแล้ว เดี๋ยวกับเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้านี้มันขายดี อร่อยที่สุดในเมืองอุดรค่ะ พี่น้องจ๋าไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ โอ้ วันแรกนี่ค่ะน่าเป็นวันแรกค่ะ แต่ว่าคนหลายขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง คนยุ่มยำยุ่มยำอยู่ โอ้
วันแรกที่เปิดงานนะครับ
เวทีหมอลำอยู่ไหนเนาะบัด <laughs> โอ้ยของกินพี่น้อง
กำลังเข้ามาสู่บริเวณงานและตอนนี้ครับโอ้โห
ของกินป้า คุณน่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็น
คนเยอะทีเดียวเลยครับนี่กำลังหลังเข้ามา
อันนั้นน่าจะเป็นโซนแบบน่ากินหลายๆอ่ะ
มันจะมีโดมตรงนี้จะเป็นโดม
โอ้
ของกินนะครับของกินอาหารการกินอยู่ในซอยนี้
อันนี้จะเป็น ไปอันเจ๊แขกแหกปากน่าจะอยู่ทางนี้ ของอันนี้กลุ่มแบบว่าในตอตอเพื่อน อินฟูตอตอ
นี่เป็น กลุ่มที่ ร้านค้าของกินเยอะแยะมากมายคนสุดแน่นมากเลยครับยังไง
<laughs>
เดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยหนึ่ง
อ้าวพี่น้อง
ว่าทำไมคนถึงเข้ามาในซอยนี้เยอะขนาดนี้เขามีอะไรกัน นี่จะมีอาการหายใจหรือเปล่าครับ
เชิญเลยค่ะ โอ้ พี่น้อง คุณน่ะ ป้ายแต่ละป้าย ผักไม่อั้น โอ้
ยูทูบเบอร์ก็มีครับ ยูทูบเบอร์
อันนี้ขายหมดแล้วเหรอ ขายดีแท้ อ๋อ ร้านนี้ขายดีมากเลย
น่าจะมีอยู่
โอ้ย พี่น้องเบิ่งบ่เบิด เดี๋ยวให้เบิ่งคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ